ครับสวัสดีวันนี้เจอกับเทพพยากรณ์ประจำวันพฤหัสที่ สิบเอ็ด เดือนเมษายนนะฮะ วันนี้ที่เรามาสายๆนะฮะ คลิปนี้อาจอัดเสร็จตอนค่ำๆนะฮะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตอนนี้ทองคำดูเหมือนว่าชนแนวต้านบริเวณ สองพันสามร้อยห้าสิบหก เหรียญต่อทรอยออนซ์แล้วดูเหมือนว่าจะมีอาการครับ หลายท่านถามมาว่าทองคำตอนนี้เริ่มไซด์เวย์ลงมาแล้ว ทองคำยังเป็นขาขึ้นอยู่ไหม หรือว่ากำลังจะกลับกลายเป็นขาลง คลิปนี้ผมมีคำตอบแบบชัดเจนครับ นี่เลยฮะ ตอนนี้ฮะหรือกราฟทองคำในกราฟรายสัปดาห์นะฮะ กราฟทองคำในรายสัปดาห์นั้น ตอนนี้เราได้ตีฟิโบขึ้นมานะฮะ จากบริเวณแนวนี้ วงกลมสีเหลืองแนวนี้นะครับ เป็นบริเวณ หนึ่งร้อย เห็นไหมครับว่าแนวนี้เนี่ยทองคำมี นัยสำคัญมากๆเลยนะฮะ ที่ชนบริเวณ หนึ่งร้อย เนี่ย ถึงหลายครั้งด้วยกันนะฮะ ประมาณ ห้า ครั้งด้วยกันฮะ ชนแล้วเนี่ยมีอาการย่อนะฮะ ย่อคือการย่อแต่ไม่หลุดนะฮะ คือการย่อเก็บพลังนะฮะ ทางกราฟเทคนิคเลยมองว่าบริเวณแนวนี้ อยู่ที่เท่าไหร่ครับ อยู่ที่บริเวณ สองพันหกร้อยแปด เหรียญต่อทรอยออนซ์ แนวนี้ฮะ เดี๋ยวขออนุญาตขีดเส้นให้ดู เป็นเส้นสีฟ้าแล้วกันนะฮะ เห็นไหมฮะว่าแนวนี้เนี่ย ทองคำเนี่ย ชนหลายๆครั้งแล้วไม่หลุดมีนัยสำคัญมากๆเลยนะฮะ และเป้าในการขึ้นไปของทองคำก็อยู่ที่ฟิโบ สองหกหนึ่งจุดแปด นั่นเองฮะ และก็เส้นศูนย์ฮะ เราจะวัดบริเวณแนวนี้ ตามวงกลมสีชมพูนะฮะ เห็นไหมครับ ว่าทองคำนั้นในการลงมาเนี่ย เห็นไหมฮะ ลงมาแล้วสองครั้งตรงนี้ไม่หลุดนะฮะ เลยตั้งตรงนี้เป็นศูนย์ การตีฟิโบขึ้นไปก็เป้าในการ วัดว่าทองคำจะขึ้นได้ถึงไหน ก็จะอยู่ที่บริเวณ สองหกหนึ่งจุดแปด ครับ อยู่ที่แนวนี้เลยฮะ อยู่ที่บริเวณนะครับ สองพัน สี่ร้อยห้าสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ สองสี่ห้าศูนย์ ก็จะขึ้นกว่านี้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญเลยนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ทองคำตอนนี้เวลาประมาณเกือบห้าโมงเย็นแล้วนะฮะ ก็ตอนนี้ สองสามสามสาม นะฮะ ก็คิดว่าทองคำเนี่ยเป้าฟิโบในการขึ้น สองจุดแปด เนี่ยก็จะอยู่ที่บริเวณ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ แนวนี้เป็นแนวที่ทางทีมเรานั้นจะทำกำไรนะฮะ คาดว่า สองสี่ห้าศูนย์ ชนแล้วต้องมีปรับฐานมีพักบ้างครับ ฟันธงครับ และตอนนี้ครับดูกราฟทองคำในกราฟรายสัปดาห์ภาพสองนะฮะ ตอนนี้นั้นทองคำนะฮะเราตีเป็นช่องทางทางด่วน สาม Channel ด้วยกันนะครับ เห็นไหมครับว่าบริเวณเส้นสีเหลืองแนวนี้เนี่ยทองคำนะฮะได้ย่อ ลงมาตามกลุ่มสีชมพูนะฮะสองครั้งด้วยกันนะฮะ และตอนนี้ทองคำนะฮะก็ได้ชนบริเวณเส้นสีขาวแนวนี้ ซึ่งเป็นแนวต้านสำคัญของคุณทองคำนะครับ ที่ชนมาแล้ว สาม สี่ ครั้ง ครั้งนี้ครั้งที่สี่ ถ้าเกิดว่าสัปดาห์นี้นะครับคุณทองคำเนี่ยสามารถที่จะยืนเหนือบริเวณเส้นสีขาวแนวนี้ขึ้นไปได้ อยู่ที่บริเวณ สองพันสอง สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด เหรียญต่อทรอยออนซ์ สองสามหกเจ็ด ถ้าเกิดทองคำยืนผ่านเส้นสีขาวแนวนี้ขึ้นไปได้นะฮะ ทองคำเนี่ยก็จะขึ้นต่อแบบยาวๆเลยนะฮะ จะไปชนเส้นสีแดงแนวนี้เลยนะฮะ อยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่บริเวณ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เหรียญ สองสี่เก้าศูนย์ นะฮะ เมื่อกี้บอกว่า สองสี่ห้าศูนย์ นะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าทองคำอาจจะมีแรงทะลุนะฮะ ทำเส้นยาวๆไปทดสอบที่ สองสี่เก้าศูนย์ บริเวณเส้นสีแดงแนวนี้ได้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ ว่าแนวนี้เนี่ยเป็นแนวที่คุณทองคำค่อนข้างที่จะเป็นนัยยะสำคัญ เป็นแนวต้านหลายๆครั้งของทองคำในรายสัปดาห์นะฮะ เมื่อลากเส้นเทรนไลน์ไหมฮะ แนวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ สัมผัสเยอะมากเลยนะฮะ นี่ฮะ ขออนุญาตวงกลมให้ดูตามวงกลมสีเขียว หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ครั้งด้วยกันนะฮะ สองสี่เก้าศูนย์ แนวนี้จึงเป็นแนวต้านสำคัญในรายสัปดาห์นะฮะ ขอย้ำอีกทีว่าบริเวณ สองสี่ห้าศูนย์ ถึง สองสี่เก้าศูนย์ แนวนี้จะเป็นแนวต้านสำคัญของคุณทองคำในรายสัปดาห์ที่ทางทีมเรานั้นที่ซื้อไว้นานแล้วหลายตัวนะ แต่บริเวณ สองพันสามร้อย เหรียญเนี่ยเราจะขายอยู่แนวนี้เลย สองสี่ห้าศูนย์ ถึง สองสี่เก้าศูนย์ แนวนี้เลยครับ มาถึงต้องมีพักและต้องมีย่อบ้างครับ และตอนนี้ครับดูครับทองคำนะครับรายเดย์นะฮะการทองคำรายเดย์นั้นทางทีมเรานะฮะได้ตีเป็นซิกแซกนะครับว่าทองคำเนี่ยได้ขึ้นแบบไหนนะฮะและก็เห็นไหมครับว่าทองคำนั้นได้ขึ้นมาตลอดเลยนะฮะการพักฐานการปรับฐานก็จะมีแค่เล็กน้อยนั่นเองฮะมองว่าวันนี้นะฮะทองคำนะฮะถ้าเกิดว่าไม่หลุดเรนเส้นสีเหลืองแนวนี้ทองคำก็จะขึ้นต่อนะฮะเพราะว่าแนวนี้ค่อนข้างที่เป็นแนวรับเห็นไหมฮะ หลายๆครั้งของคุณทองคำแล้วนะครับแนวนี้เนี่ยเลยวันนี้ถ้าเกิดทองคำนะครับไม่หลุดบริเวณเส้นสีเหลืองแนวนี้และสามารถยืนเหนือเส้นสีแดงแนวนี้ขึ้นไปได้ทองคำก็จะขึ้นต่อขึ้นต่อแบบยาวๆเลยนะฮะจะขึ้นต่อแบบแรงๆเลยนะฮะแนวนี้เนี่ยมองว่าทองคำเนี่ยถ้าเกิดว่า วันนี้ทองคำปิดยืนเหนือบริเวณ สองพันสามร้อยห้าสิบสี่ เหรียญต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปได้ จดไว้เลยนะฮะถ้าเกิดค่ำคืนนี้นะฮะวันพฤหัสนะครับทองคำสามารถยืนเหนือบริเวณ สองสามห้าสี่ ขึ้นไปได้ทองคำก็จะกลับกลายเป็นขาขึ้นอีกรอบหนึ่งเลยนะฮะและเป้าการขึ้นของทองคำในรายเดย์นั้น ขอวัดอนุญาตเฟซบุ๊กหน่อยนะครับนี่เลยครับเป้าการขึ้นของทองคำในรายเดย์นะครับ เราจะเอาแนวนี้นะฮะสัมผัสแท่งเทียนเยอะเป็นศูนย์นะครับและบริเวณแนวนี้เป็นหนึ่งร้อยเป้าในการขึ้นของทองคำรายเดย์ก็จะอยู่ที่บริเวณ สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด เหรียญ เท่ากันเลยฮะกับเมื่อกี้รายสัปดาห์นะฮะ สองสี่ สี่ห้าศูนย์ สองสี่ห้าแปด แนวนี้นะฮะทองคำมีโอกาสอย่างสูงเลยราย day นะที่จะขึ้นไปชนแถวเรน สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เหรียญต่อทรอยออนแนวนี้เลยครับฟันธงครับ และภาพนี้นะฮะเป็นภาพ กราฟราย day ภาพสองนะฮะเห็นไหมครับว่าทางทีมเราตีเส้นคู่ขนานเส้นสีฟ้าทั้งสองเส้นแนวนี้เนี่ยมองว่าทองคำในราย day นั้นกำลังเล่นอยู่ในกรอบเส้นสีฟ้านะฮะจุดดักซื้อนะฮะขอย้ำว่าจุดดักซื้อในวันนี้นะฮะอยู่ที่เท่าไหร่ครับอยู่ที่บริเวณแนวนี้เลยฮะ สองพันสองร้อย หกสิบห้า เหรียญต่อทรอยออนนะฮะจุดแนวนี้เป็นจุดแนวรับสุดท้ายของทองคำในราย day นะฮะสองสองหกห้าถ้ามาถึงนะฮะทางทีมเราเนี่ยก็จะจัดซื้ออย่างเต็ม max เลยนะฮะเห็นไหมฮะแนวนี้นะฮะขอย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะบริเวณเส้นสีขาวนะฮะสองสองหกห้า สองสองเจ็ดศูนย์แนวนี้นะฮะบริเวณเส้นสีขาวนะฮะถ้าเกิดทางมานะฮะทางทีมเราจะจัดซื้อแบบเต็ม max เต็ม คาราเบลเลยนะครับเห็นไหมฮะตามวงกลมสีชมพูแนวนี้มองว่าทองคำนั้น มีโอกาสอย่างสูงนะฮะที่จะลงมาแนวรับบริเวณแนวนี้ซึ่งเป็นแนวรับเก่าของคุณทองคำในราย day ถึงสามครั้งนะครับทำให้บริเวณแนวนี้เนี่ยมีนัยยะสำคัญมากๆเลยในการลงมาทดสอบนะครับอยู่บริเวณเส้นสีขาวแนวนี้ครับอยู่ที่บริเวณอีกครั้งหนึ่งฮะ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญต่อทรอยออน สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ เหรียญต่อทรอยออนแนวนี้ถ้าลงมานะฮะทางทีมเราก็จะจัดเข้าซื้อแบบเต็ม max เลยครับฟันธงครับ ครับตัวนี้ครับกราฟทองคำในกราฟรายสี่ชั่วโมงนะฮะกราฟทองคำรายสี่ชั่วโมงนั้นค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากเลยฮะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าทองคำรายสี่ชั่วโมงนั้นดูเหมือนว่าจะก่อเกิดสัญญาณเป็นสัญญาณของสัญญาณ sideway down เกิดขึ้นมาแล้วนะฮะดูดีนะฮะนี่ครับตามลูกศรสีชมพูนะฮะลงมาขึ้นไปไม่ผ่านเส้นฟ้านะฮะลงมาขึ้นไปไม่ผ่านเส้นฟ้านะฮะมองว่าเส้นฟ้าแนวนี้เนี่ยน้องฟ้าแนวนี้เนี่ยมีนัยยะสำคัญกับทางพี่ทองอย่างมากเลยนะฮะเห็นไหมครับว่าทองคำเนี่ยถ้าเกิดหลุดบริเวณ สองพันสามร้อยสามสิบ เหรียญต่อทรอยออนนะฮะทองคำเนี่ยก็จะมีโอกาสนะฮะเป้าแรกในการดักซื้อเสี่ยงซื้อนะฮะของทางทีมเรานะฮะก็จะอยู่ที่บริเวณ สองพันสามร้อย เหรียญต่อทรอยออนแนวนี้เส้นสีเหลืองแนวนี้เลยครับเห็นไหมครับว่าทุกแนวเส้นสีเหลืองแนวนี้จะเป็นแนวรับสำคัญของคุณทองคำนะฮะค่อนข้างที่แข็งแรงตามวงกลมสีชมพูที่ผมขีดไว้ให้แนวนี้บริเวณ สองพันสามร้อย เหรียญจึงเป็นแนวรับที่ค่อนข้างที่จะสำคัญของคุณทองคำเลยนะครับก็เมื่อกี้อย่างที่เรียนนะถ้าเกิดหลุด สองพันสองร้อย เหรียญเนี่ยเป้าถัดไปในการ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ เหรียญต่อทรอยออน สองพันเจ็ดสิบ ถึง สองสองเจ็ดห้า แนวนี้มาทางทีมเราจัดเต็มแม็กครับ แล้วตอนนี้ครับก็ทำนะครับรายสี่ชั่วโมงภาพที่สองนะฮะมองว่าภาพนี้เนี่ยค่อนข้างจะสวยงามจริงฮะทางทีมเราตั้งแนวรับเรนเส้นสีฟ้าแนวนี้เนี่ยแล้วกด shift control ขึ้นไปนะฮะก็จะได้เส้นคู่ขนานในการเดินทางของคุณทองคำในรายสี่ชั่วโมงนะฮะเห็นไหมครับว่าแนวนี้เนี่ยเป็นแนวรับสำคัญของคุณทองคำนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ครั้งแล้วด้วยกันนะฮะมองว่าบริเวณ สองพันสามร้อยยี่สิบสาม เหรียญ สองสามสองสาม เป็นแนวรับสำคัญของคุณทองคำที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยนะถ้าเกิดหลุด สองสามสองสาม ครั้งนี้คุณทองคำก็จะลงมาทดสอบเป้าถัดไปนะก็จะอยู่ที่บริเวณ สองพันสามร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณแนวนี้เลยครับนี่ฮะ บริเวณเส้นสีขาวโทษฮะเปลี่ยนสีแล้วกันนะฮะบริเวณเส้นสีเหลืองแล้วกันนะครับแนวนี้เนี่ยทองคำเนี่ยถ้าเกิดหลุด สอง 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 สาม สอง สอง ลงมานะฮะทองคำเนี่ยก็จะอยู่ลงมาสัมผัสที่บริเวณ สองพันสามร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีเหลืองแนวนี้เลยฮะและคาดว่าเมื่อชน สองพันสามร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์แล้วเนี่ยทองคำน่าจะมีแรงที่ rebound กลับขึ้นไปได้บ้างนะฮะเผลอๆเนี่ยอาจจะหมดของการปรับฐานแล้วก็ได้ สองสองเจ็ดศูนย์ อาจจะไม่มาเป้าในการซื้อเป้าแรกอยู่ที่บริเวณ สองพันสามร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้ครับฟันธงครับแต่ท่านใดนะฮะอยากจะเรียนรู้กราฟกับทางทีมผมนะฮะทางทีมเราเนี่ยเทพกรเนี่ยจะเปิดสอนนะฮะในวันเสาร์ที่เจ็ดเมษายนนี้นะฮะณตึก Empire สาทรท่านใดสนใจโทรมาจองสำรองที่นั่งได้เลยฟรีนะฮะเบอร์นี้ฮะ ศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ครับผมโชคดีคุณเทพกรสวัสดีครับ